สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าเด็กข้างบ้าน เพจที่จะพาคุณไปรู้จักเรื่องลี้ลับใกล้ตัว เรื่องที่ใครๆก็เคยได้ยิน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้เกี่ยวกับความจริงที่ซ่อนอยู่ ในค่ำคืนนี้ ผมจะพาคุณย้อนกลับไปยังตำนานลึกลับ จากดินแดนลุ่มแม่น้ำโขง ที่คนไทยหลายต่อหลายคนนับถือกันมาอย่างยาวนาน เรื่องของพญานาคราชผู้คุ้มครองแห่งคำชะโนด และความรักอันเป็นนิรันดร์ของพ่อปู่ศรีสุทโธกับแม่ย่าศรีปทุมมา ความรักคำสัญญา ที่ผูกพันทั้งสองโลก บางคนบอกว่านี่เป็นแค่ตำนาน แต่ถ้าคุณได้เคยไปคำชะโนดมาแล้วจริงๆ คุณอาจจะบอกได้ว่า บางตำนานนั้นไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่า ย้อนไปไกลแสนไกลในอดีตกาล นานจนเราคาดไม่ถึง โลกของเรายังคงเต็มไปด้วยความลี้ลับ มนต์ขลัง และสิ่งเหนือธรรมชาติอีกมากมาย ในยุคนั้น ใต้ผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ และผืนน้ำที่เย็นฉ่ำของแผ่นดินอีสาน โดยเฉพาะแถบจังหวัดอุดรธานี มีประตูมิติเชื่อมไปสู่ภพภูมิอันเร้นลับ นั่นคือ เมืองบาดาล และในเมืองบาดาลอันยิ่งใหญ่โอฬาร เปรียบดุจสวรรค์ใต้น้ำแห่งนี้ มีมหาราชาผู้ทรงอำนาจ และมหาราชินีผู้เลอโฉมปกครองอยู่ พ่อปู่ศรีสุทโธ หรือที่บางคนเรียกกันว่าพญาศรีสุทโธนาคราช คือมหาราชาแห่งนาค พระองค์ทรงเป็นพญานาคผู้ทรงศีล ทรงธรรม และเปี่ยมด้วยบารมีอย่างยิ่งยวด ท่านไม่เพียงปกครองเหล่านาคบริวารนับล้านเท่านั้น แต่ยังแผ่เมตตาไปถึงโลกมนุษย์อีกด้วย พ่อปู่ศรีสุทโธนี่แหละ คือผู้บันดาลความอุดมสมบูรณ์ให้ผืนดิน และคุ้มครองผู้คนให้พ้นจากภัยพิบัติ เชื่อกันว่าถ้าใครคิดดี ทำดี มีศีลธรรม พ่อปู่ก็จะประทานพรให้สมหวัง แม่ย่าศรีปทุมมา หรือพญานาคินีศรีปทุมมา นางพญานาคินีผู้เลอโฉมงดงามหาได้เปรียบ พระองค์ทรงเป็นพญานาคินีที่งดงามทั้งรูปกายและจิตใจ เปี่ยมด้วยความอ่อนโยน เมตตา และสติปัญญาเป็นเลิศ แม่ย่าศรีปทุมมาคือผู้ดูแลความงดงาม ความอุดมสมบูรณ์ของเมืองบาดาล และเป็นผู้ที่ชาวบ้านนิยมมาขอพรเรื่องความรักและเสน่ห์เมตตา ในตำนานเล่าว่า พ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมานั้น ไม่ใช่แค่คู่รักธรรมดา แต่เป็นคู่บุญบารมีที่สร้างสมบุญมาด้วยกันนับภพนับชาติ ทั้งสองถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อปกครองอาณาจักรบาดาล เมืองคำชะโนดให้เจริญรุ่งเรือง และเป็นผู้เชื่อมโยงโลกมนุษย์กับโลกบาดาลเข้าไว้ด้วยกันอย่างสันติสุข เรื่องราวความรักของพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา ไม่ใช่แค่เรื่องราวความรักธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเรื่องราวของคู่บุญบารมี ที่ถักทอสายใยความรัก ความเมตตา และการสร้างคุณงามความดีร่วมกันมานับภพนับชาติ เรื่องเล่าขานถึงจุดเริ่มต้นความรักของท่านทั้งสองนั้น มีหลายคำบอกเล่า แต่ที่นิยมเชื่อกันคือ พ่อปู่ศรีสุทโธนั้นเป็นพญานาคผู้ทรงศีล และบารมีมาตั้งแต่แรกเริ่ม ส่วนแม่ย่าศรีปทุมมานั้น เล่ากันว่าท่านเป็นธิดาพญานาคจากเมืองอื่น หรือบางตำนานก็ว่าเป็นผู้ที่เคยบำเพ็ญเพียรมาอย่างมากในภพภูมิอื่น แล้วได้มาเกิดเป็นนาคินีผู้เลอโฉมในภพภูมิบาดาล ท่านทั้งสองได้มาพบกันด้วยแรงบุญที่เคยสร้างร่วมกันมาแต่ปางก่อน เมื่อได้พบสบตากันครั้งแรก ก็ก่อเกิดเป็นความรักที่บริสุทธิ์และลึกซึ้ง พ่อปู่ศรีสุทโธทรงเล็งเห็นในความงามทั้งรูปกาย และจิตใจของแม่ย่าศรีปทุมมา ส่วนแม่ย่าศรีปทุมมาก็ประจักษ์ในบารมี ปัญญา และความเมตตาของพ่อปู่ ความรักของทั้งสองจึงไม่ใช่แค่ความหลงไหล แต่เป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างบุญบารมีให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไป เมื่อพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาครองรักกัน ทั้งสองมิได้ทรงใช้ชีวิตเพื่อความสุขส่วนตนเพียงอย่างเดียว แต่กลับร่วมกันสร้างอาณาจักรบาดาลเมืองคำชะโนด ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีก ท่านทั้งสองทรงปกครองเหล่าบริวารนาคด้วยความเป็นธรรม แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ และยังคอยดูแลคุ้มครองโลกมนุษย์ที่อยู่เหนือพื้นน้ำอีกด้วย ทำไมถึงมีป่าคำชะโนดอยู่บนโลกมนุษย์ล่ะ ในยุคแรกเริ่ม โลกมนุษย์กับโลกบาดาลยังไม่มีเส้นแบ่งที่ชัดเจนนัก พ่อปู่และแม่ย่าท่านทรงเล็งเห็นว่า หากจะให้ผู้คนกับเหล่านาคอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกก็ควรมีสถานที่ที่เป็นเหมือนประตูเชื่อม และเป็นที่สำหรับบำเพ็ญเพียรภาวนาของเหล่าพญานาค ดังนั้นท่านทั้งสองจึงทรงเนรมิตป่าคำชะโนดขึ้นมาบนโลกมนุษย์ ป่าคำชะโนดไม่ใช่ป่าธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเกาะลอยน้ำที่เต็มไปด้วยต้นชะโนดอันศักดิ์สิทธิ์ล้อมรอบด้วยบ่อน้ำผุดหรือที่เรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นทางเข้าสู่เมืองบาดาลของพ่อปู่และแม่ย่า ต้นชะโนดแต่ละต้นก็มีความหมายลึกซึ้ง เป็นสัญลักษณ์ของความยั่งยืน ความอุดมสมบูรณ์ และการเชื่อมโยงระหว่างภพภูมิต่างๆ อีกด้วย เรื่องราวอาถรรพ์ของป่าคำชะโนดนั้น มีเล่าขานกันมานับไม่ถ้วน ทั้งจากคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่ และจากประสบการณ์โดยตรงของผู้ที่เคยเข้าไปสัมผัส กฎเหล็กข้อที่ 1 อย่าคิดลบหลู่หรือกระทำมิบังควร เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด และเป็นสาเหตุหลักของอาถรรพ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น ป่าคำชะโนดนั้น คือที่สถิตของพญานาค พ่อปู่ศรีสุทโธ และแม่ย่าศรีปทุมมา รวมถึงบริวารอีกมากมาย ท่านทั้งสองทรงเป็นผู้ทรงศีลและเมตตา แต่ก็มีธรรมะและอำนาจที่จะปกป้องคุ้มครองดินแดนของตน หากใครที่เข้าไปในป่าคำชะโนด ด้วยจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์ คิดลบหลู่ดูหมิ่น คิดจะขโมยของ หรือแม้กระทั่งคิดจะลองของ ลองดี ก็มักจะเจอดีอย่างแน่นอน กฎเหล็กข้อที่ 2 ห้ามนำของจากป่าคำชะโนดออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาต สิ่งของทุกอย่างในป่าคำชะโนด ไม่ว่าจะเป็นก้อนหิน ต้นไม้ ใบหญ้า หรือแม้แต่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ล้วนเชื่อกันว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านพญานาคทรงดูแลอยู่ การนำออกไปโดยพลการ ถือว่าเป็นการลักขโมย และจะนำมาซึ่งความเดือดร้อน มีเรื่องจริงที่เล่ากันมาหลายต่อหลายครั้งว่า มีคนที่แอบเก็บสิ่งของเล็กๆน้อยๆ เช่น ก้อนหิน หรือเศษไม้ จากป่าคำชะโนดกลับไปบ้าน โดยคิดว่าไม่มีใครเห็น แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นาน ก็จะเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นกับคนเหล่านั้น บางคนเจ็บป่วยไม่สบายโดยไม่มีสาเหตุ รักษาไม่หาย บางคนทำมาค้าขายไม่ขึ้น มีเรื่องเดือดร้อนไม่หยุดหย่อน จนกระทั่งต้องนำสิ่งของที่เอาไปนำกลับไปคืนที่เดิม และขอขมา จึงจะกลับมาเป็นปกติได้ กฎเหล็กข้อที่ 3 อย่าคิดร้ายกับสัตว์ในป่าคำชะโนด ในป่าคำชะโนดนั้น สัตว์ทุกชนิดล้วนเป็นบริวารของพ่อปู่และแม่ย่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งงูชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงูเล็ก งูใหญ่ งูเหลือม หรืองูจงอาง ต่างก็เชื่อกันว่าเป็นบริวารที่คอยปกป้องดินแดนแห่งนี้ หากใครคิดทำร้ายสัตว์เหล่านี้ ก็เท่ากับเป็นการล่วงละเมิดท่านพญานาค และจะได้รับผลกรรมตามมาทันที มีเรื่องเล่าของพรานกลุ่มหนึ่งที่เคยคิดจะเข้าไปล่าสัตว์ในป่าคำชะโนด พวกเขาเข้าไปพร้อมอาวุธครบมือ แต่ทันทีที่ก้าวเข้าสู่เขตป่าคำชะโนด บรรยากาศก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง พวกเขารู้สึกเหมือนมีสายตาจำนวนมากจับจ้องพวกเขาอยู่ตลอดเวลา และเสียงลมก็หอบเอาเสียงกระซิบกระซาบแปลกๆมาให้ได้ยิน บางคนเห็นเงารางๆเลื้อยผ่านไปอย่างรวดเร็ว พวกเขาพยายามล่าสัตว์แต่กลับล่าไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว และเมื่อกลับออกมาจากป่าก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับพวกเขาทุกคน เช่น เวลาล่าสัตว์ปืนก็จะขัดลำกล้องบ่อยๆ บางคนทำมาหากินไม่ขึ้น หรือบางคนก็จะฝันเห็นงูใหญ่ แม้ป่าคำชะโนดจะมีความสวยงาม และมนต์เสน่ห์ชวนให้หลงไหล แต่ภายใต้ความงามนั้นก็มีอาถรรพ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เอาไว้อย่างเข้มแข็ง เรื่องราวอาถรรพ์เหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้ผู้คนหวาดกลัว แต่มีไว้เพื่อเตือนสติให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ ความเคารพต่อสิ่งเหนือธรรมชาติ และการปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม เพราะดินแดนแห่งนี้ไม่ใช่แค่ป่าธรรมดา แต่เป็นอาณาจักรของพญานาคผู้ทรงอำนาจและเปี่ยมด้วยเมตตา แต่ก็พร้อมที่จะปกป้องคุ้มครองอาณาจักรของท่านอย่างเต็มที่เช่นกัน การจะไปกราบไหว้พ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุม สามารถไปได้ที่ป่าคำชะโนด จังหวัดอุดรธานี ที่นี่เป็นอาณาจักรบาดาลที่เชื่อมต่อกับโลกมนุษย์ วังนาคินคำชะโนด หรือป่าคำชะโนด สถานที่นี้ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี เพราะในตำนานบอกว่าที่นี่คือบ้านของท่าน และยังเป็นสถานที่ที่เชื่อกันว่าเป็นประตูเชื่อมไปสู่เมืองบาดาลของท่าน และเป็นที่ที่ท่านทั้งสองทรงสถิตอยู่ พลังงานความศักดิ์สิทธิ์ที่นี่จะเข้มข้นและแรงกล้าเป็นพิเศษ เมื่อคุณเข้าไป คุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ลี้ลับ และมนต์ขลังของป่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เมื่อไปถึง คุณจะเห็นต้นชะโนดสูงใหญ่ขึ้นอยู่เต็มไปหมด ล้อมรอบด้วยบ่อน้ำผุด หรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าเป็นทางเข้าเมืองบาดาล มีสะพานไม้ทอดยาวให้เดินเข้าไปกราบสักการะ มีศาลปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาให้กราบไหว้บูชา และมีจุดให้ถวายเครื่องสักการะต่างๆ บรรยากาศที่คำชะโนดนั้นร่มรื่น สงบ และเต็มไปด้วยศรัทธาของผู้คนมากมาย แต่ถ้าไม่สะดวกเดินทางไปถึงอุดรธานีจริงๆ ก็ไม่ต้องกังวลไป เพราะด้วยบารมีของพ่อปู่และแม่ย่า ก็มีศาลหรือวัดหลายแห่งที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่สักการะท่านในจังหวัดอื่นๆอีกด้วย เช่น ในกรุงเทพและปริมณฑล มีศาลพ่อปู่ศรีสุทโธพญานาคราช ตั้งอยู่ที่เลียบวงแหวนพระราม2โครงการ 20 เขตทุ่งครุ และอีกที่หนึ่งคือศาลองค์นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวา ตั้งอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ในจังหวัดอื่นๆ อย่างที่ลพบุรีก็มี เจ้าปู่ศรีสุทโธเจ้าย่าศรีปทุมมา วัดพัฒนาธรรมราม หรือที่นครพนมก็มี พ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมา วัดท่าโพชัย เป็นต้น สถานที่เหล่านี้ก็เป็นที่รวมใจของลูกหลานพญานาคด้วยเช่นกัน สามารถเข้าไปกราบไหว้ขอพรได้ตามความสะดวก ตำนานของพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมา ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าจากรุ่นปู่ย่าตายาย แต่มันคือรากเหง้าของความเชื่อ ความศรัทธา และคำสัญญา ที่ยังคงก้องอยู่ในลุ่มแม่น้ำโขง บางคนเจอดี บางคนเห็นนิมิต บางคนฝันถึงงูใหญ่ และทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นจากแค่ความศรัทธา ที่แม้ตาเปล่าจะมองไม่เห็น แต่จิตวิญญาณกลับรู้สึกได้ นี่คือเรื่องเล่าเด็กข้างบ้าน เพจที่ไม่ได้เล่าแค่เรื่องผี แต่เล่าทุกเรื่องที่ยังอยู่ในความเชื่อของคนไทย ถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ กดติดตาม กดแชร์ แล้วเจอกันตอนหน้า ในตำนานที่คุณอาจไม่กล้าฟังคนเดียว ถ้าอยากฟังเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้อีก ฝากกดติดตามเพจ เรื่องเล่าเด็กข้างบ้าน ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคืนต่อไป